ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เหมือนเดิมครับผมมาแลนไส้ มื้อนี้บรรทุกทรายมา7 ตันครับ เอาทรายมา7 ตัน รถก็แล่นเร็วไปเลยครับรถหนักย่านเวลา ยางตรงยางแตกเอาบ่ทันครับเนี่ย ก็สิแล่นอยู่ประมาณนี้60 60 70นะครับ โอ้ แดดมาฮ้อนครับฮ้อนแน่โอ้พี่น้อง นี่ก็แล่นเส้น เลียบมอเตอร์เวย์ มุ่งหน้าสู่ มุ่งหน้าเข้าไอ้เมืองชลครับ ชลบุรีชลบุรี จะเอาไปทรายเอาทรายไปลงอยู่แยกคีรี โอ้หัวลากคันนี้ไหม ฮีโน่ป่ะเนี่ย ฮีโน่ เส้นในก็เป็นมอเตอร์เวย์ครับ เดี๋ยวแล่นข้างมอเตอร์เวย์ แล่นทางคู่ขนาน โอ้หนาวโอ้ยจวดแท้เนาะเนาะ รถใหม่ๆอ่ะ ไฟโยมือนี้รถหน่อยครับผม โอ้ยเบิ่งห้อยหลองร้อย เสาไฟหางเนี่ยนะ จากรถหยังเอาไปกินสงสัย10 ล้อมั้งเนี่ย โอ้มัน แมคโครอหย่างว่ารุ่นไหนวะเนี่ย บ่เคยเห็นเนาะ 200แล้วมั้งเนี่ย นี่ก็เสาไฟหักอีกแล้ว โอ้พวกนี้รถคือเอาไปกินดูแท้ หักดูยังเนี่ยเสาต้นเนี่ย อาชีพแล้วก็ขับเครน งานอดิเรก แล่นหินแล่นทรายครับผม เวลาว่าง เวลา หินทราย พวกงานเครนบ่มียกอะ ขับหกล้อครับผม วิ่งหินวิ่งทราย เบิ่งหกล้อคันนี้กำลังมา งามเนี่ย หัวลากหัวลากเว้นหกล้อ ฮีโน่ตัวใดเนาะ งามจ้ะ เดี๋ยวสิแล่น เข้าไอ้ทะลุเส้นนี่เลยครับไอ้ แยกคีรีเลย ทะลุเขาลงโม่เลย เดี๋ยวขัดไป ข้ามถนนข้าวหลามเนี่ย ฟังผลด่านตั้งดูอีหลีครับ เมืองชลเนี่ยตำรวจตั้งด่านดีดี เส้นถนนข้าวหลามอ่ะ สิตั้งประจำได้ใต้สะพานน่ะ ตั้งเส้นสุขุมวิท ขาเข้าตลาดหนองมน สิตั้งอยู่ใต้สะพาน สะพานกับสะพานใน ถนนข้าวหลามนั่นแหละ เนี่ย ช่วงวันหยุดเนี่ยรถหลายครับบางแสนคันไผจะมาเที่ยวอ่ะ ต้องฟ้าวมากครับ ช่วงบ่ายนี่ก็รถหลายอีหลี เวลา วันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ย เที่ยวเสร็จเวลากลับเนี่ยโอ้รถมันติดคักอีหลี ติดแง่งแงกอะ นี่ครับเดี๋ยว เอาแยกคีรีเลย เขาแยกคีรีเลย เนี่ยครับเสร็จเนี่ยเป็น โรงโม่ครับ โรงโม่แยกคีรี หลายโรง มีแต่โรงโม่อ้อยต่อยเลยนะเข้ามาใน ฟังกับโรงโม่ คันถนนเส้นนี้แห้งบ่ได้คันแห้งนี่ ฝุ่นตลบอบอวนเลยครับเนี่ยนี่เป็นโรงโม่ข้างใน เอาครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ปวดแขนแล้วครับ สวัสดีครับ